นี่ตัวผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางเทศบาลตำบลบ้านค้อ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดอบรมหลักสูตรการเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพพัฒนาบุคลากรของเทศบาลตำบลบ้านค้อ สิ่งที่อยากให้ผมบอกมื้อนี้ก็คือ ธรรมาภิบาล Good Governance นะครับ ธรรมาภิบาลนี่มันตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตั้งแต่ปี 2546 นะครับ ธรรมาภิบาลหรือธรรมรัฐ ธรรมรัฐ ธรรมะก็คือหยัง ธรรมะก็คือสิ่งที่มันเป็นธรรม ปกครองรัฐด้วยความเป็นธรรมนะครับ ธรรมรัฐ ซึ่งการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนี่ก็มีหลักการบริหารอยู่หกหลัก หลักธรรมาภิบาลนะครับ ที่เฮาเขียนว่ายึดมั่นธรรมาภิบาลบริการพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลได้มอบหมายให้สำนักนายกรัฐมนตรีกระจายไปทุกส่วนราชการ ทุกส่วนราชการต้องยึดถือหลักธรรมาภิบาล หรือหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หนึ่ง หลักนิติธรรม นี่ธรรมาภิบาลเลย สอง หลักคุณธรรม สาม หลักแห่งการมีส่วนร่วม สี่ หลักแห่งความโปร่งใส ห้า หลักแห่งความรับผิดชอบ หก หลักแห่งความคุ้มค่า นี่คือหลักธรรมาภิบาลที่ผมใช้บริหารงานนะครับ และความสามัคคีในองค์กรนี่เป็นเรื่องสำคัญ ความสามัคคีในองค์กรนั่นก็คือสามก๊ก สามก๊กเฮานี่ ก๊กฝ่ายบริหาร ก๊กฝ่ายสภา ก๊กฝ่ายข้าราชการ ต้องสามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็อยากกราบเรียนว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสนับสนุนก็เฮ็ดเรื่องมานะครับ เฮ็ดเรื่องมา ขอบคุณพวกเฮาทุกคนนะครับ ท่านนายกสมพร ท่านประธานสภา ท่านรองประธานสภา สมาชิกสภา แล้วก็ท่านปลัด รองปลัด ผู้อำนวยการกอง และข้าราชการทุกคนที่ได้ให้เกียรติมาพบมาเว้ามาคุย ทุกท่านเดินทางไปศึกษาดูงาน เดินทางไปอย่างมีความสุขสนุกสนาน เก็บเกี่ยวเอาความรู้สิ่งดีๆ จากบ้านเขาเมืองเขามาพัฒนาบ้านเฮา และให้เดินทางกลับมาสู่ภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยและโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ